ไฮโซสาวเล่นเซิร์ฟกับเจเจตรินขอแจงสัมพันธ์คบกันแบบ ยังคงโดนขุดคุยไม่จบกับเรื่องราวความรักของคู่รักคนดัง เจเจตรินและปิ่นเกตมณี ที่ถูกสงสัยว่าเป็นคู่ในข่าวซุบซิบ ดารายุค 90 เซ็นใบหย่ากันแล้วแถมฝ่ายชายเปิดตัวแฟนใหม่ทันที โดยชาวเน็ตจำนวนมากตามส่องตามขุดว่าสาวที่เป็นแฟนใหม่คือใคร ล่าสุด วันที่ 24 มีนาคม 2566 ไฮโซสาวนามสกุลดังไมค์แพรวปรียาชุมสายณอยุธยา ซึ่งเป็นอีกคนที่โดนโยงข่าวนี้เพราะมีคนขุดภาพและคลิปที่ไปเล่นเซิร์ฟ โดยมีเจเจตรินมาเป็นโค้ชก็อธิบายถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดังนี้ เห็นคนตีความกันไปต่างๆ นานาตอนแรกไม่คิดว่าจะต้องออกมาชี้แจงอะไรเพราะกลัวคนจะคิดว่ามาเอากระแส ไม่ระวังมากๆแต่เหมือนในติ๊กต็อกทั้งโพสต์ทั้งคอมเมนต์จะไปกันใหญ่มากกว่าเดิม เลยคิดว่าควรชี้แจงในส่วนของตัวเองว่าไมค์มีสามีมีลูกที่น่ารักมากๆรู้จักกับพี่เจไม่ได้เป็นอะไรนอกจากพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่งค่ะ ปล.ก่อนแชร์ข่าวอะไรที่ผิดๆอยากให้ทุกคนนึกถึงความรู้สึกของครอบครัวและลูกๆของไมค์ค่ะ เพราะไมค์รักเขาที่สุดค่ะ โดยในคลิปดังกล่าวของไฮโซไมค์ได้ลงข้อความด้วยว่าเข้าใจผิดไปกันใหญ่ หวังว่าไม่คาใจกันแล้วนะคะทุกคน เธอรู้จักกับพี่เจจากกลุ่มเพื่อน เลยเชิญมาร้องเพลงในงานวันเกิด ไม่ได้เป็นอะไรนอกจากพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่ง ส่วนภาพและคลิปที่เล่นเซิร์ฟนั้นบางคนอาจยังไม่รู้ว่าพี่เจเขาเปิดบริการสอนอยู่ ซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในลูกค้าที่ไปร่วมเรียนกับเขานั่นเอง